เอามาแต่แม่ทุ่มผู้หญิงกันเฮ็ดแนวกินแล้วก็มากินน้ำกันแต่แม่
บ่ได้ว่าสิบ่มานี่แปลวเขาเสื้อ ยับใส่แม่ยับไป
โอ้ยเนาะยับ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 สั่นเว้ย มานั่งแง่นั่งซิเนาะ
ป๊าดคือแต่เสียบแต่เสียของไห้มันตัวนี้
ไปเอามาอีกเป็นหยังไปต้อยมาอีกเป็นหยังซุ่มนั่น
อุ้ยกินน้ำเนี่ย
เอา
จะแซ่บแท้
เอา
ยับไป
มากินน้ำ
ยับไปอีกยับไปอีกสั่น
ไปอีกแน่เว้ย
มายับยับมา
มันถือว่าสิได้คุยเนี่ยว่าสั่นก็บ่ได้คุยเนาะ
ต้องของนาง เว้ย
นั่นตอนนั้นไปย่างอีกแน่นั่น
มันเป็นหยัง
เป็นยัง
มันบ่สุกปานไหนน่ะ
เฮ้ยไปกินน้ำแน่ เอายับไป
เอามาทำไม
ยับไป
โอ้ย
อืมยับยับยับ
เอา งับอีก ไปเรื่อยๆที่มันลูกแก้ว
จะเข้าไปแล้วเอามาไหม
เอากินนะ
ยับมายับมา
มาทำไมเนี่ย
เอาล่ะเป็นหยังสุดจังว่านางตรงที่โลดเดี๋ยวนี้ใส่ตู้หยับที่หยังอยู่ได้ทีเดียวนี่
เอา
เอา
ไปไปยับยับยับ
ยับอีก จมมีอย่างเงี้ย
เอา เนี่ย
เออ
สิเบิดกันซะบ่
กับผู้มากก่อนแต่ยับ ยับ
โอ้ย
ยับไปยับมาลงไปยับมา
โอ้ย
ยับมาอีก
เอายับอีกยับอีก
โอ้ย
จำ
ไม่มันจะได้กินบ่ล่ะเนี่ย
กินแต่แม่
กินบ่นี่
ดูลีเนาะอีอ้วนนี่
ย่าไม่ได้กินเนาะ มันยังหน่อยเนาะ
เป็นยังมาเนี่ย
ยับดูได้กูข้านยับ
เอา
กินกับว่ากินกูนั่งตรงทีกับว่านั่งเวียนสามรอบสักวัน
ว่าว่าเถอะ